ในโลกที่การพัฒนาไม่หยุดนิ่ง การฝึกอบรมฝีมือแรงงานคือกุญแจสำคัญสู่ความเข้มแข็งของเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของประชาชน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ก้าวสู่การเป็นหน่วยงานฝึกอบรมต้นแบบแห่งความเป็นเลิศ ด้วยพลังของนวัตกรรม การมีส่วนร่วมและความมุ่งมั่น เราขอพาท่านร่วมรับชมด้านความสำเร็จที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม และได้ผ่านการประเมินพร้อมได้รับรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA รายหมวดที่ 2 ได้ถึง 3 รางวัลถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ ได้ร่วมจัดนิทรรศการด้านการฝึกอบรมพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์เพื่อส่งเสริมการลดต้นทุนเพิ่มรายได้ และสนับสนุนพลังงานสะอาดให้แก่ชุมชน โดยเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้สามารถนำไปใช้ได้จริงในภาคการเกษตร และต่อยอดสู่ความมั่นคงทางพลังงานของท้องถิ่น อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในปีงบประมาณนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์มีบุคลากร ได้รับการคัดเลือกจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานให้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมอบรมหลักสูตร Training of Trainers on Computer Networking Technology ณ ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ขั้นสูง CDEC กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย เป็นหน่วยงานวิจัยและพัฒนาด้านไอทีของรัฐบาลอินเดีย ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ขั้นสูง ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม 2567 ภายใต้ความร่วมมือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ IMTGT และการสนับสนุนจากรัฐบาลอินเดีย ความสำเร็จนี้สะท้อนถึงศักยภาพของบุคลากร ที่สามารถเป็นต้นแบบในการพัฒนาเครือข่ายฝึกอบรมระดับนานาชาติ ทั้งสองความสำเร็จนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงมาตรฐานการบริหารจัดการของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ ที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก ทั้งในระดับจังหวัดระดับประเทศและระดับนานาชาติ เราจะตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและข้อเสนอแนะ ผ่านหลากหลายช่องทาง ได้แก่ กล่องรับความคิดเห็น แบบฟอร์มออนไลน์ผ่าน Google Form QR Code ทุกเรื่องร้องเรียนจะถูกบันทึกเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ พร้อมจัดส่งอีเมลตอบกลับไปยังผู้แจ้งทันที และดำเนินการแก้ไข นอกจากนี้ เรายังใช้ Google Apps Script และ Google Data Studio เพื่อแสดงผลข้อมูลแบบ Dashboard ให้ผู้บริหารสามารถติดตามผลแบบเรียลไทม์ทุกสัปดาห์ เราไม่เพียงแต่รับฟัง แต่ยังตอบสนองอย่างรวดเร็ว เพื่อพัฒนาคุณภาพการฝึกอบรม ให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการข้อร้องเรียนอย่างครบวงจร โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ร้องเรียนในทุกขั้นตอน เริ่มต้นจากการเข้าถึงแบบฟอร์มออนไลน์ผ่าน Line Official Account สุรินทร์ Public Service ที่ออกแบบ Rich Menu เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว เมื่อผู้ร้องเรียนกรอกข้อมูลผ่าน Google Form ระบบจะดำเนินการส่งอีเมลตอบกลับอัตโนมัติถึงผู้แจ้งทันที และบันทึกข้อมูลเข้าสู่ Google Sheet อย่างเป็นระบบ จากนั้นจะถูกนำไปแสดงผลในรูปแบบแดชบอร์ดบน Looker Studio Google Data Studio เพื่อให้ผู้บริหารสามารถติดตามวิเคราะห์และจัดการได้แบบเรียลไทม์ จุดเด่นของระบบนี้คือ การปกปิดข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว เช่นหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ เพื่อคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของผู้แจ้งอย่างสูงสุด ทั้งหมดนี้ช่วยให้การบริหารจัดการข้อร้องเรียน เป็นไปอย่างโปร่งใสรวดเร็วตรวจสอบได้ และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพบริการขององค์กรอย่างแท้จริง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ มุ่งเน้นการพัฒนาเครือข่ายฝึกอบรมอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่ เพื่อสร้างระบบฝึกอบรมที่เข้าถึงได้ยั่งยืน และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน
ตัวนี้เป็นชุดนอนนานะครับที่เราใช้อยู่ที่สวนสุขใจไร่ทอฝันของเรานะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเก็บไว้ใช้ในยามกลางคืน และในช่วงกลางวันก็สามารถใช้ในเรื่องของปั๊มน้ำที่เป็นปั๊ม 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้ด้วยนะครับ นี่คือชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับที่ได้จากการเรียนรู้จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์นำมาช่วยลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้น้ำมันในการสูบน้ำนะครับ จะเป็นการเลี้ยงปลา ในนาข้าวนะครับ เรามีระบบน้ำที่เป็นน้ำพุ่งขึ้นนะครับ เป็นน้ำตกลงมาเพื่อให้ออกซิเจนปลานะครับ ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเราจะต้องเสียค่าไฟจำนวนมาก แต่นี้เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับตัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟไปได้เลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
มุ่งมั่นยกระดับการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความโปร่งใส และการเข้าถึงของประชาชนอย่างแท้จริง เราได้พัฒนาระบบสมัครฝึกอบรมออนไลน์ ผู้เข้าอบรมสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าตรวจสอบคุณสมบัติ และเลือกหลักสูตรได้ด้วยตนเอง พร้อมระบบแดชบอร์ดที่วิเคราะห์ข้อมูลผู้สมัครแบบเรียลไทม์ช่วยให้การบริหารจัดการรุ่นฝึกอบรม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เราพัฒนาระบบบริหารจัดการพัสดุด้วย Google App Sheet เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถบันทึกตรวจสอบและเบิกจ่ายพัสดุได้อย่างเป็นระบบ